ชายแดนผวาหวั่นมีไส้ศึกเขมรค่ะ พบชายปริศนาบุกป่วน หลอกถามที่ตั้งหน่วยทหาร พิกัดปืนใหญ่ฝ่ายไทย หลังจากที่ชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้ว เกิดเหตุยิงปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารเขมรล่าสุด ชายแดนฝั่งพระวิหารได้เกิดเหตุชายปริศนาค่ะ คาดว่าเป็นสายลับเขมร มาหลอกถามชาวบ้านถึงที่ตั้งทหาร และพิกัดของปืนใหญ่ไทยค่ะ สืบเนื่องจากวันนี้ค่ะเกิดเหตุขึ้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว โดยทางทบเผยทหารเขมรยิงปืนเล็กรัวยาว สิบ นาทีค่ะ ฝั่งตรงข้ามบ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้ว คาดเป็นการสร้างสถานการณ์นะคะ พันเอกฤทธาสุขสุวานนท์ค่ะ รองโฆษกทบแจ้งว่าจากการตรวจสอบค่ะกับกองกำลังบูรพาแล้ว ยืนยันว่าเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะ ได้ยินเสียงปืนเล็กจากฝั่งกัมพูชาประมาณ สิบ นาทีด้วยกัน บริเวณตรงข้ามบ้านหนองหญ้าแก้วฝ่ายไทย จึงได้เตรียมความพร้อมค่ะ และยังไม่ได้มีการตอบโต้ คาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของฝ่ายกัมพูชา ล่าสุดวันนี้ค่ะมีรายงานว่าตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงรุ่งเช้า ที่สามแยกหมู่บ้านภูมิสรอค่ะ ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนขึ้นสู่เขาพระวิหาร และเป็นเป้าหมายของการปะทะทุกครั้ง นับจากอดีตปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้เฝ้าระวังดูเหตุการณ์ นับจากที่เมื่อวานได้มีเสียงปืนที่ชายแดนหมู่บ้านหนองหญ้าแก้วที่จังหวัดสระแก้วค่ะ โดยที่หมู่บ้านตามแนวชายแดนของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรง ยังไม่มีเหตุการณ์ปะทะกันแต่อย่างใดนะคะ ตลอดทั้งคืนยังเงียบสงบ และกลางดึกมีฝนตกลงมา แต่ชาวบ้านก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้มีการเก็บข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้า เอกสารทางราชการส่วนตัว ไว้พร้อมที่จะอพยพหากได้มีคำสั่งจากทางราชการค่ะ ขณะที่ชาวบ้านพบเห็นคนแปลกหน้าที่มาสอบถาม อ้างกำลังมาหาซื้อบ้านเก่า ว่ามีใครจะขายไหม พูดคุยกันหลายเรื่องค่ะ และพอชาวบ้านเผลอ ก็ได้สอบถามเรื่องฐานที่มั่นของทางทหาร สอบถามที่ตั้งปืนใหญ่ค่ะ ชาวบ้านก็เลยเกิดความเอะใจขึ้นมา บอกไม่รู้ไม่ทราบค่ะ ก่อนได้รีบแจ้งผู้นำหมู่บ้าน แจ้งทหารให้ทราบ ติดตามตัวกันแต่ไม่พบตัวค่ะ สงสัยจะออกไปจากหมู่บ้านแล้ว นายอุดรอายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ ชาวบ้านภูมิสรอเปิดเผยว่า ตนพบมีคนแปลกหน้ามาสอบถามตนนะคะ ว่ามีคนขายบ้านเก่าไหม และถามว่ามีทหารเนี่ยเข้ามาไหม อยู่ตรงไหน ตนเชื่อว่ามีกลิ่นไม่ค่อยดีค่ะ ตนก็บอกทหาร ทหารก็บอกว่าให้ถ่ายรูปไว้ให้หน่อย ตนก็บอกคนแปลกหน้าไปว่าไปถามแถวกลางบ้านนะ ว่ามีคนที่จะขายบ้านเก่าไหม คนที่ถามค่ะมีลักษณะรูปร่างสูงโปร่ง สูงราว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ตนไม่เคยเห็นว่าเป็นคนในหมู่บ้านของตนมาก่อนค่ะ มาสอบถามเรื่องฐานทหารที่ตั้งปืนใหญ่ว่าอยู่ตรงไหน ตนก็บอกว่าไม่ทราบไปค่ะ เขาก็เดินไปขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็หนีไปค่ะ นางจิราพรนะคะบอกว่าหลังจากที่ได้ข่าวว่าทหารเหยียบทุ่นระเบิด ชาวบ้านก็พากันตกใจค่ะว่าเกิดสงครามยิงกันอีกรอบ ตนเองก็ตกใจเช่นกัน ก็ได้มีการเตรียมเสื้อผ้าใส่กระเป๋ารอไว้ รอฟังแม่ทัพอย่างเดียวค่ะว่าจะให้อยู่หรือจะให้อพยพ เชื่อว่าหากเหตุการณ์ต่างๆจะสงบลงได้ ก็คือต้องให้ฮุนเซนเนี่ยตายก่อนค่ะ ทุกวันก็รอฟังเสียง หากมีเสียงปืนใหญ่ก็จะอพยพออกจากบ้านไป แต่หากเงียบอยู่เช่นนี้ก็จะรอดูอยู่ต่อไปก่อนค่ะ ส่วนด้านของคุณยายบุญมีค่ะ อายุ เจ็ดสิบแปด ปีขณะนั่งรอฟังเสียงประกาศจากหอกระจายข่าวหมู่บ้านกรณีสถานการณ์ชายแดน กล่าวว่าทุกวันก็นอนไม่ค่อยหลับค่ะ ลูกที่อยู่ต่างจังหวัดก็โทรมาสอบถามว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็นเช่นไร ก็บอกลูกๆไปว่าทุกวันนี้ก็ยังสงบอยู่ แต่ตนเองก็ไม่อยากอพยพไปไหน เพราะไปอยู่บ้านลูกๆ ถึงจะสะดวกสบายแต่ไม่เหมือนอยู่อาศัยบ้านของตนเองค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่บ้านเมืองตามชายแดนจะสงบจริงๆนะคะ